สบายดีเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้แม่พันพันพาเข้าครัวอีกแล้ว แม่พันสิพามาทำเมนูทำกิน นี่ แม่พันรู้สึกว่าคึดอยากอ่อมกระดูกหมูใส่หวาย และก็มีผักกาดซ้อมหรือว่าผักกวางตุ้งใส่น้ำ และก็มีหวาย มีสาร แม่พันข้างหมอเอาเกลือใส่เล็กน้อย หลังจากนั้นแม่พันก็มาส้มสารของแม่พัน สารของแม่พันก็รู้สึกว่าอยากดำไปหน่อยนึง แต่ก็บ่เป็นหยัง คิดอยากมื้อนี้ แม่พันส้มเอาแต่ยอดอ่อนๆหลังจากส้มมาแล้วก็ได้บ่หลาย ส่วนใหญ่จะถิ่มซะหลายกว่าเพราะว่ามันแก่ <laughs> และแม่พันก็มีหวายมานำสามยอด แม่พันก็เลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆหรือว่าหมอกอ่อนๆแม่พันก็ปาดปาดหรือว่าตัดเป็นตอน หลังจากนั้นก็มาซอยตอนน้อยๆบางๆหลังจากนั้นแม่พันก็ล้างกระดูกหมู กระดูกหมูก็แม่ให้แม่ค้าตัดเป็นตอนให้เลย ใหญ่ไปหน่อยหนึ่งแต่ก็บ่เป็นหยัง หลังจากนั้นแม่พันก็เอาลงใส่ในหม้อต้ม และแม่พันก็มาล้างผักกาดซ้อมหรือว่าผักกวางตุ้ง และมื้อนี้แม่พันมีผักหมมาเหมือดใส่น้ำ มีผักหยังก็ใส่ลงไป ถ้ามีหมากบวบใส่ก็เป็นการแซ่บและและใบผักนางตู้ก็มัดหนึ่ง แม่นพันล้างปลาไว้ และใบยะนางเอามาปั่นใส่โถ อันนี้น้ำหวายของแม่นพันออกไป แม่นพันก็ไปเย็นทิ่มแล้วล้างล้างจนน้ำขาว แล้วจึงมาใส่ในหม้อต้มกระดูกหมูหลังจากนั้นแม่นพันก็ปะให้หวายและสารของแม่นพันอ่อนหรือว่าสุกก่อน และแม่นพันก็มาตองยานางของแม่พันพันตองเอาแต่น้ำ และตำหมักเผ็ดใส่ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อของแม่นพันก็ใส่ลงไปพอประมาณ รู้สึกว่าหลายไปหน่อยหนึ่ง มันสิขุ่นเกินไปก็แม่พันก็ตักขึ้นมาคืน หลังจากนั้นก็ตำตำตำข้าวเบื่อให้แหลก หลังจากนั้นก็เอาน้ำยานางใส่ไปในโคก ใส่ไปสองจองน้อย หลังจากนั้นก็คนๆให้เข้าเบื่อกับน้ำยานาง เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วปะไว้ก่อน หลังจากนั้นแม่พันก็เอาน้ำยานางที่เหลือนั่นถกลงไปในหม้อ แล้วขลุ่นขลุ่นขลุ่น แม่พันว่ารู้สึกว่าถ่านของแม่พันบ่ขึ้น แม่พันสิยกขึ้นไปใส่เตาแก๊สดีกว่า เพื่อความว่องไว หลังจากนั้นแม่พันก็ควัดควัดข้าวเบื่อใส่ถ้วยแล้ว มาถอกลงในหม้อ และขลุ่นขลุ่นบ่ให้ข้าวเบื่อก้าม หลังจากนั้นแม่พันก็ปรุงด้วยแป้งนัวหรือชูรสสองช้อนชา ข้าวเบื่อที่เหลืออยู่ในถ้วยแม่พันก็เอาน้ำที่อยู่ในหม้อไปล้าง หลังจากนั้นแม่พันก็ปรุงด้วยน้ำปลาแดก การที่จะเฮ็ดอาหารให้แซ่บนั่นขึ้นกับปลาแดกเด้ทุกคน ถ้าปลาแดกแบบว่ามีรสชาติส้มหรือว่าบ่แซ่บนี่ อาหารแม่นบ่แซ่บแน่นอน อาหารลาวทุกๆเมนูมันขึ้นกับปลาแดก ถ้าปลาแดกแซ่บแม่นแซ่บ หลังจากนั้นแม่พันก็เอาผักกวางตุ้งหรือว่าผักกาดซ้อมของแม่พันลงไปขลุ่นขลุ่น เอาลงไปตอนที่น้ำฟุดๆ เพราะว่าเฮ็ดให้ผักกาดซ้อมนั่นคงความเขียวงาม แม่พันรู้สึกว่าผักกาดซ้อมของแม่พันบ่พอ แม่พันไปเด็ดเอาส่วนที่เป็นดอกมาใส่อีกดีกว่า แม่พันไปล้าง ล้างผักกาดซ้อม เอาแต่ส่วนเป็นดอก หลังจากนั้นก็เอาลงไปในหม้อเลย หลังจากนั้นก็เคลื่อนเคลื่อนให้ผักยุบ หลังจากนั้นก็เอาผักนางตูลงไปเลย เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนให้ผักนางตูสุก อาหารเมนูนี้แม่นทุกคนใช้เวลาหึงเติบได้กว่าจะได้กิน <laughs> เพราะว่าต้องเตรียมเครื่องหมดทุกอย่างเลย ใหม่หมดเลย เตรียมเครื่องใหม่ๆมาเลยมาเลยใช้เวลาหึงทุกคน หลังจากนั้นแม่พันก็ซิมเบิ่งว่าแซ่บหรือยังโอเคแซ่บแล้ว โอ้โห ฝีมือล้วนๆ แซ่บคักแซ่บคักเลย ฝีมือล้วนๆ แต่รู้สึกว่ายังบ่พอน้ำปลาแดก <laughs> ขนาดแซ่บคักแล้วเนี่ยยังบ่พอน้ำปลาแดก เอาน้ำปลาแดกลงไปเล็กน้อย ถือว่าโอเคแซ่บแล้ว บางหันแซ่บแบบจางๆหน่อยหนึ่ง <laughs> ซิมใหม่ซิมใหม่ทุกคน โอเคแซ่บแล้วแซ่บเข้มข้นแซ่บนัวแล้ว นัวๆปลาแดกหน่อยนึง หลังจากนั้นแม่พันก็ปิดไฟ เมนูนี้สามารถรับประทานได้ทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้า แต่มื้อนี้แม่พันคิดอยากกินกับข้าวเหนียวมะคุยแซ่บๆ เป็นตาแซ่บบ่ทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ น้ำของแม่พันน้ำยานางอ่ะทุกคน แม่พันจะบ่ให้น้ำยานางแบบว่า อ่า ขาวๆอ่ะ ยังให้น้ำยานางยังเป็นแบบว่าเขียวๆอยู่ เพื่อให้ความเข้มข้นความแซ่บ หลังจากนั้นมาตักใส่ถ้วยรับประทานกันได้แล้ว เห็นบ่ทุกคน น้ำยานางของแม่พันธุ์มันจะยังคงความเขียว เฮ็ดให้แบบว่าน่ารับประทาน เบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บประมาณนั้น สดน้ำยานางฮ้อนๆกับข้าวเหนียวปะทุกคนไปกินได้แล้ว